การเดินทาง ล่องลงตามแม่น้ำหลังสวนย้อนรอยประวัติศาสตร์การเสด็จประพาสต้นของรัชกาลที่ห้าบรรยากาศสองฝั่งคลองของวันโน้นกับวันนี้คงจะไม่แตกต่างสักเท่าไหร่เราล่องลงมาไม่นานก็มาถึงบริเวณวัดอีกแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณภูเขา ที่นี่วัด หัวเขาท่ากอหรือว่าที่เรียกว่าวัดนาธิการามนะครับ ก็อยู่ที่ตำบลบางมะพร้าว อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรองค์ใหญ่ จะมองเห็นได้ในขณะล่องเรือในแม่น้ำหลังสวน เพราะตั้งโดดเด่นอยู่บนภูเขา ในบริเวณนี้ยังมีสถาปัตยกรรมเก่า การเดินทางล่องเรือจะสังเกตได้ว่า วัดหลายวัด จะตั้งอยู่ใกล้น้ำ ด้วยในสมัยก่อนการสัญจรทางน้ำจะเป็นการสัญจรที่สำคัญกับวิถีชีวิตของคน เราจอดแวะรับประทานอาหาร กันที่บริเวณสวนของคุณไมตรีที่นี่เจ้าบ้านให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น น้องสาวผมนะครับนี่ <laughs> กับคุณไมตรีนี่สุดยอดจริงๆ
บ้านเราต้องไม่อดอาจารย์
มามาเราต้องไม่อด
บ้านเราเรื่องเรื่องใจเพราะว่าเรื่องการกินเต็มที่ไปเลย
ครับนะครับอันนี้
มาบ้านเราต้องไม่อด
ไม่อดไม่อดพี่น้องเออเออ เรามากับผู้ใหญ่รังที่เป็นที่รู้จักกันดีในนามผู้ที่บุกเบิกการท่องเที่ยวที่เกาะพิทักษ์ของอำเภอหลังสวน
คือการสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวธรรมชาติตามลำแม่น้ำหลังสวนถึงปากน้ำเนี่ยในความรู้สึกผมเนี่ยเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ที่เสด็จรห้าท่าน เคยล่องมานะผมนั่งเรือล่องมาเมื่อกี้ผมก็ นั่งดูสองฝากฝั่งเนี่ยเป็นเป็นเป็นฝากฝั่งที่ยังเป็นธรรมชาติมาก ดังนั้นถ้าหากว่าเราเราเรามารวมกลุ่มกันคิดเรื่องปราชญ์ การแวะเรือเข้าไปชมธรรมชาติหรือชมปราชญ์แต่ละริมคลองหรือวิถีชีวิตของคนริมคลองหลังสวนเนี่ยผมไม่อยากเป็นธรรมชาตินะ ดังนั้นคนทุกคนที่ว่าถ้าได้สัมผัสคลองหลังสวนความเป็นธรรมชาติมากเนี่ยผมก็ถือว่า ดีมากนะและสองที่อยากฝากฝากเลยนะหน่วยงานของรัฐอีกนะถ้าฝากตรงนี้ด้วยว่า ถ้าจะทำเรื่องการท่องเที่ยวเอาการท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือเนี่ย ผมเชื่อคลองหลังสวนเนี่ย มันจะมันเป็นเขาเรียกว่าไง มันจะมีทัศนียภาพเนี่ยสวยหรูและมันอยากน่าน่าสัมผัสสัมผัสวิถีของคนคลองหลังสวนสองฝากฝั่งที่มันยังไม่ได้ปรุงแต่งแต่โดยธรรมชาติภายใต้ปราชญ์ทั้งสองฝากฝั่งเนี่ยยังมหาศาลท่านจะล่องคลองชมวิว ทานอาหารในเรือแล้วแวะทานอาหารเป็นจุดที่เรานั่งทานอาหารวันนี้ ก็ถือว่าเป็นซีฟู้ดที่มันอร่อยมาก น่าจะสัมผัสนะสัมผัสธรรมชาติที่มาอาหารตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าชีวิตคนเราเนี่ยถ้าได้ชมหลังสวนเนี่ยอายุจะยืนขึ้นกว่านี้เยอะนะ
ครับขอบคุณมากครับนี่
ครับขอบคุณมากครับ
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมถือว่ามาเที่ยวเลยนะครับ <coughs> มาเที่ยวเลยนะครับมาเที่ยว เพื่อจะดูบรรยากาศของคลองหลังสวนนะครับ <coughs> เดี๋ยว ถ้าท่านอยากจะมาเที่ยวเนี่ยนะครับอยากมาเที่ยวเนี่ย ติดต่อได้ที่ไหนนะครับติดต่อสำหรับการท่องเที่ยวล่องแม่น้ำหลังสวนนะครับก็ท่านสามารถจะติดต่อได้ที่ เทศบาลเมืองหลังสวนท่านนายกครับ ทางเทศบาล ก็ จะเป็น ตัวแทนในการประสาน ในการท่องเที่ยวล่องแม่น้ำหลังสวน จะประสาน รับเรื่องได้ที่ไหนครับ
รับเรื่องที่ได้เทศบาลเมืองหลังสวนครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด เจ็ด
อืม
ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก เก้าครับผม และน้องสไปซ์ซึ่งทำงานการท่องเที่ยว
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับ
ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า สอง ห้า ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า สอง ห้า ค่ะ
สามารถติดต่อได้ ตามนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับ นะครับก็ เป็นงานดีๆที่เกิดขึ้นที่นี่หลังสวนนะครับครับสำหรับเบอร์ของคุณไมตรีนะครับถ้าท่านสนใจที่จะลงแม่น้ำหลังสวนนะครับโทรมาพูดคุยแล้วก็ ติดต่อได้นอกจากเทศบาลเมืองหลังสวนแล้วก็คุณไมตรีนะครับ เบอร์อะไรนะครับเนี่ย
ศูนย์เก้าสี่ เก้าหนึ่งหก สองหกห้าสี่ครับ
นี่นี่คุณไมตรีครับ
ครับยินดีให้บริการต้อนรับครับ
อ๋อครับโอเคครับขอบคุณมากครับ หลังจากได้รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อย เราได้เดินทางล่องเรือ ต่อไปนะครับก็ล่องเรืออยู่นะครับ จะออกปากน้ำอยู่เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้มาเจอกับน้องสไปร์หน่อยนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายท่องเที่ยวของเทศบาลเมืองหลังสวนนะครับ น้องสไปร์มาวันนี้รู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง
รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหลังสวนหรือว่าอำเภอต่างถิ่นนะคะ ให้มาท่องเที่ยวในอำเภอหลังสวนกันเยอะๆ วันนี้นะคะเป็นวันแรกแล้วก็ครั้งแรกเลยของเทศบาลเมืองหลังสวนนะคะ ที่มาล่องเรือหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นการสำรวจล่องเรือแม่น้ำเป็นครั้งแรกค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวเมืองหลังสวนเยอะๆนะคะ
เราได้เดินทางล่องเรือ ต่อไปก่อนจะถึงปากแม่น้ำ ที่ใกล้กับบริเวณสะพานข้ามคลอง ที่นี่คือที่ตั้งของวัดในเขา หลวงพ่อพันเกจิอาจารย์ชื่อเสียงโด่งดังยังเป็นที่เคารพสักการะของคนลุ่มน้ำหลังสวนแม้ว่าท่านจะมรณภาพไปนานแล้ว บรรยากาศของวัดในเขา ก็เป็นจุดสร้างความประทับใจ หลังจากที่เราได้อิ่มท้อง ได้เป็นอย่างดี ที่นี่ วัดในเขา ก็จะมีการ ประดับตกแต่ง ธงทิวหลากสี ไว้เช่นนี้ตลอดทั้งปี เราขึ้นเรือใกล้กับร้านโก้เหลียง ร้านอาหารที่มีชื่ออีกแห่งของปากน้ำหลังสวน หากท่านเดินทางในวันเสาร์ ในช่วงเย็น ท่านก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศของตลาดนัดปากน้ำหลังสวน ที่มีพ่อค้าแม่ขายมาขายสินค้ากันเป็นจำนวนมาก ตลาดนัดปากน้ำหลังสวนเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งของหลังสวน ที่ยังคงมีความเป็นเสน่ห์ของตลาดนัด สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว ให้มาเที่ยวหลังสวน